Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Hi, Margaret, my dear. Look at your name. This is a nice ruby. Look at that. Brilliant cut. นะคะทุกๆท่านชิ้นนี้นั้นสวยเหลือเกิน แล้วทับทิมนั้นเหมือนดังเพชรสีแดง เพราะมันเจียเหลี่ยมเพชรระยิบระยับ ข้อสำคัญนั้นสี โอ้ my god สวยเหลือเกินนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันไม่รู้ว่าในออนไลน์หรือโซเชียลที่ถ่ายไปแล้วนั้น จะสวยเหลือเหมือนของจริงหรือไม่ แต่ของจริงไฉไลเหลือเกิน สวยเหลือเกิน ด้านหนึ่งนั้นเป็นเพชรหยดน้ำสลับปัดไขว้กันมา แล้วก็ห้อยด้วยทับทิม ทับทิมนี้นั้นสวยดั่งเพชรแดง Red Diamond Oh my God my dear แล้วราคานะคะถูกเหลือเกินค่ะทุกท่าน เพชรทั้งหมด สามสิบกะรัตเจ็ดสิบสอง ส่วนทับทิมอีกนะคะ สวยเหลือเกิน เอาเดากันว่าเท่าไหร่ ดิฉันจะบอกให้สองล้านแปดแล้วเหลือเพียงสองล้านสองแต่ดิฉันได้มาถูกก็เลยจัดให้ เอาไปเลยหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นชิ้นนี้สวยเหลือเกิน สวยเหลือเกินนะคะเพชรเป็นเนื้อเนื้อ แล้วทับทิมก็สุดยอด เพียงล้านสองแต่ดูแล้ว ถ้าอยู่เมืองนอกก็เป็นหลายสิบล้าน โอ้ my god my dear เห็นไหมคะ สวยเหลือเกิน บนคอฉันเอาใครว่าสวยพิมพ์เก้าใครอยาก F พิมพ์ติดต่อแอดมิน ติดต่อมาเลยหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นเส้นนี้ เหมือนเพชรแดง แล้วก็เพชรหยดน้ำสลับไขว้กัน Check it now, okay, everyone. Look at this one. สวยเหลือเกินเฉิดฉัน แดงเลิศล้ำ เสกสรรปั้นมา แดงสง่างาม ใส่ไปเลยค่ะ F กัน แย่งกันนะคะ ทุกท่าน I love you everyone, okay? That's why I tell you.